สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาเที่ยวขึ้นไปบนเขาไปดูวิวนะครับผม กินเที่ยวตามสุดใจครับ ความสุขก็ อยู่รอบตัวเราครับผม ความสุขของผมก็คือได้การถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่ เสม็ด นางชีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่เสม็ดนางชีก็ตรงป้ายนี่เลยครับผม ตอนนี้ก็คือรอ รถอยู่ครับ เดี๋ยวรถ ก็จะมีรถบริการก็คือเราต้องเสียตังค์อะ คนละ50 บาทก็ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนครับ นี่ครับเป็นชื่อนะครับผม เสม็ดนางชี เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆครับ แต่บรรยากาศวันนี้คือฝนตกครับผม ฝนตก ทั่วฟ้าครับวันนี้ นี่ครับบริเวณโซนข้างหน้านะครับ โอ้ฝนตกครับ วันนี้มาค่ำหน่อย มาค่ำประมาณ5 โมงแล้วครับ สุดยอดครับ ฝนตกเดี๋ยวจะ พาไปถ่ายทำ วิวข้างบนนะครับ ให้ FC ได้รับได้ชมครับผม นี่ครับ รถก็น่าจะมาแล้วนะครับผม ไปครับไปดูข้างบนกันครับ ไปดูการเดินทางเป็นไงมั่งครับผมนี่หน้าบริเวณโซนข้างหน้านะครับ นี่ครับผู้คนก็มารอขึ้นรถนะครับผมตรงโซนข้างหน้านะครับ ก็มีรถเป็นรถโฟร์วีลรถสองแถวนะครับ คอยรับส่งนะครับ นี่ครับ
ด้านในนะคะสองฐานด้านหน้านะคะ
คันนี้ไปแล้วครับผม การถ่ายทำวันนี้อาจจะ ยุ่งยากนะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับผม ก็คือ ประมาณ5 โมงก็ถือว่าผู้คนก็ยังเยอะนะครับ ยังเต็ม คือยังเต็มพื้นที่จอดรถนะครับ รถก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยนะครับผม แสดงว่าข้างบนนี้อาจจะสวยงามมากครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับบางชุดขึ้นไปแล้วแล้วก็กลับครับผมมันฝนมันเริ่มทยอยออกมาครับผม บริเวณโซนนะครับ อยู่บนเขาเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยไหมครับผม ทำเพื่อ FC นะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับ โอ้โหครับบุกเบิกเขาเลยนะครับผม สุดยอดสุดยอดอย่าคิดว่าจะเอารถมาเองนะครับ
เอ็นจับไปด้วยนะ
<laughs> นั่งของเขาแหละครับสบายแล้ว <laughs> สุดยอด เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วนี่
เอาไงลงเหรอครับเอาลงครับผม ไปครับฝนก็มาต้อนรับพอดีเลยครับผม
มาพอดีเลยครับ
ไปเร็วหาเข้าร่มก่อน
เดินเร็วพี่เดินเร็ว
ไปครับไปหาที่หลบฝนก่อนนะครับ ไปลุ้นดูวิวครับผมว่าวิวเป็นยังไงนะครับผม วิวโซนข้างบนนะครับ
คิวใส่หมวกให้คิว
สมคำล่ำลือไหมครับผม
ค่อยๆเดินลื่นแล้วนะเคน
บันไดก็เป็นบันไดไม้นะครับผม
เคนเดินห่างลื่นก็ได้
เดินด้วยความระมัดระวังครับ ฝนก็ยังตกครับผมโอ้โหครับ มันอะไรหมอกหรือน้ำทะเลนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูก่อนนะครับ
โอ้ย หนังเมือง
เดินรีบก็หอบครับผม บันไดสร้างด้วยคลาสสิกมากครับผมเป็นไม้นะครับผม สร้างด้วยไม้นะครับ นี่ครับโซนข้างบน เป็นไม่แน่ใจว่าร้านอาหารหรือคาเฟ่อะไรสักอย่างนี้นะครับ โอ้โหครับผม สวยสวยครับ
ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน
นี่ครับ โอ้สูงครับ ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่านะครับค่อยๆเดินหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผมบริเวณโซนข้างบนนะครับ นี่เมื่อกี้มาจากจุดข้างล่างนะครับผม ไม่แน่ใจว่า FC เห็นหรือเปล่านะครับ อยู่ข้างล่างนะครับผม เมื่อกี้ที่จอดรถอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ โอ้โหครับ นี่ครับบริเวณ รอบข้างก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับผม เป็นบริเวณต้นไม้ใหญ่ การถ่ายทำวันนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกมาตลอดเลยครับ นี่ก็กระหน่ำมาอีกรอบนึงนะครับผม ฝนตกแล้วนะเพื่อน FC นะเพื่อนๆฝนตกครับตอนนี้ โอ้โหครับ ไม่มีที่อยู่ครับฝนตก เดี๋ยวต้องขอขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับผม นี่ครับ จุดโฟกัสการถ่ายรูปนะครับผมบริเวณโซนข้างบนก็ บริเวณโซนข้างในครับ ตอนนี้คือฝนตกนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามครับผม นี่ครับเป็น ร้านอาหารคาเฟ่อะไรข้างในนะครับก็ผู้คนก็เยอะนะครับผม นี่มานั่งกินอาหารกันนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีเพลงให้ฟังแบบสบายๆชิลๆครับ เสียดายฝนตกครับเก็บบรรยากาศได้ไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับผม โอ้โทษครับโทษครับโทษครับ นี่ทำเพื่อ FC นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับฝนจะตกพายุจะมาก็ต้องทำครับ เพื่อ FC ครับ มาครั้งแรกฝนตกเลย <laughs> บริเวณโซนข้างในครับผม ตกแต่งได้สวยงามครับ
หายไปไหมหนังชุ่มหมดแล้ว
ครับ เสียดายฝนตกครับผม หาแดนยืนนะ ฝนก็ยังตกเบาๆนะครับผมตอนนี้ เสียดายครับผม มาครั้งแรกก็ฝนตกเลยครับผม หมอกควันสวยครับ มองเห็นน้ำทะเลเลยนะครับ เป็นวิวนะครับ เป็นวิวโซนที่สวยมาก เอาทุกช็อตทุกมุมครับผมเพื่อ FC นะครับผม เสียดายฝนตกนะครับ
โอ้เลย ได้เหมือนบรรยากาศหน้าหนาวครับ
ครับครับ ที่ใกล้ๆภูเก็ตเราก็ไม่ค่อยมีบรรยากาศ <laughs> คิดว่าเหมือนเรามาเที่ยวภาคเหนือกันแล้วกัน <laughs> บรรยากาศชิลๆครับ เหมือนภาคเหนือนะครับ ที่พังงานะครับผม เนี่ยเขาเรียกฝนฟ้าภูเก็ตครับผม เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ก็ยังคงความสวยงามนะครับ ทุกช็อตทุกมุม บริเวณรอบข้างก็วิวสวยนะครับผม สวยงามสวยงาม ก็ยังคงความสวยงามทุกมุมนะครับสำหรับเสม็ดนางชีนะครับผม คงสวยงามอยู่ทุกมุม โอ้เป็นวิวที่น่าประทับใจนะครับผม สวยงามสวยงามครับผมสมคำล่ำลือครับ ที่จังหวัดพังงานะครับผมถ้า FC ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับผม ขึ้นมาก็สะดวกสบายมีรถเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบริการอาจจะเสียค่ารถนิดหน่อยนะครับผม ก็สมกับ ครับความประทับใจ ครั้งหนึ่ง จดจำไว้ได้ครับผม ถือว่าสวยงาม ก็มีนักท่องเที่ยวมาตลอดครับผม หมอกก็คุมมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม หมอกหรือว่าฝนนี่แหละครับประมาณฝน น่าจะเป็นฝนมากกว่านะครับ ทำเพื่อ FC ครับฝนตกก็ตอนนี้กล้องก็เปียกนะครับโทรศัพท์เปียก ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพังงาแล้วครับผม สวยงามครับผม จุดเช็คอินนะครับ เช็คบนยอดเขาเลยครับผม ยอดเขาสูงชันนะครับ คงความสวยงามครับผม กายบริเวณ รอบโซนข้างในนะครับผม ทุกช็อตนะครับ นี่ครับมีระเบียงก็คอยระวังครับผม การอาจจะตกได้นะครับ ก็ถือว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม นักท่องเที่ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับผมเดินขึ้นมาตรงบันไดนะครับ ก็ยังมาไม่ขาดสายนะครับ ครับผมความสุขเล็กน้อยครับผมที่ได้มาถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับวันนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับผมที่มาที่พังงานะครับผมก็เป็นวิวที่สวยงามครับผม สำหรับวันนี้กินเที่ยวตามสุดใจถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม รับชมวิวสวยๆครับผม
อะไรเร็วๆหนึ่งสอง ใช่แล้วบอก พ่อถ่ายคลิปพ่อ กดรูปถ่ายหน่อยกดรูปถ่ายหน่อย ต้องแล้วไป เอาเร็วๆหนึ่งสองสาม เร็วเร็วก็เล็บตับตับ
นี่ก็เป็นขาลงนะครับผมกล้องอาจจะสั่นไหวหน่อยครับ ตัวกันสะบัดไม่ทำงานนะครับผม คือลงนี่ลงแบบชันดิ่งเลยนะครับผม โอ้โหครับ ยอดครับผม
โอ้ย ถ้าเอารถขึ้นมานี่ก็ไม่กล้าแล้วแหละนะ
ยอดสุดยอดเส้นทางครับ บุกเบิกของจริงเลยครับผม
เจนกลับไปเถอะในนั้น
ขึ้นเขาครับโอ้โหครับ ต้องเกาะรถให้แน่นนะครับผม คือต้องทดเกียร์ลงอย่างเดียวเลยครับ เอานะครับอยู่ข้างบนเลยนะครับผม
ฟ้าเนี่ย ถ้าไม่เป็นเหรอคนนอน กั้นหายใจเอาไว้